การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอละหานทราย สังกัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริหารงานโดย นายสาธิต วิทยาไกรเลิศ ผู้จัดการ
มีพนักงานและลูกจ้างรวม 18 คน มีผู้ใช้ไฟฟ้าประมาณ 22,500 ราย เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่พักเที่ยง ชำระค่าไฟฟ้าและค่าธรรมเนียม เวลา 8 น.ถึงเวลา 15:30 น.โดยไม่พักเที่ยง งานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง บริการ 24 ชั่วโมง มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการได้อย่างสะดวก มีป้ายบอกตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการอย่างชัดเจน การออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีระบบการให้บริการที่สะดวกทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน มีระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างรวดเร็วและเป็นธรรม พื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ และมีการจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ ในจุดอันตรายมีป้ายเตือนให้สามารถมองเห็นอย่างชัดเจน มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ บริการจุดชาร์จแบต พัดลม น้ำดื่ม ฟรี Wi-Fi มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะอนามัย มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการ และมีการกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่อย่างเหมาะสม มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการคนพิการ 12 รายการประกอบด้วย ที่จอดรถ ทางลาด ห้องน้ำ ประตูบานเลื่อน ที่นั่งและพื้นที่จอดรถเข็น จุดบริการน้ำดื่ม ถังขยะ สถานที่ติดต่อ ป้ายแสดงสิ่งอำนวยความสะดวก สัญญาณเสียงแสดงขอความช่วยเหลือ พื้นที่หนีภัย ราวกันตกสำหรับผู้พิการ อีกทั้งสวนหย่อมและสถานที่นั่งพักผ่อนของผู้รับบริการ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการลดและคัดแยกขยะในหน่วยงาน และมีกิจกรรมส่งเสริมแนวคิด Zero Waste เช่น การใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นต้น มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน ด้วยการติดตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์นอกอาคาร 2. ด้านบริการ มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการครอบคลุมพื้นที่ให้บริการ มีการวิเคราะห์ผลการสำรวจและนำไปใช้ในการออกแบบการให้บริการ ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ ด้วยการยื่นคำขอผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์และแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องได้ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวไม่ต้องกรอกซ้ำในการใช้บริการครั้งถัดไป มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน ด้วยการกำหนดช่องทางการร้องเรียน ขั้นตอนการดำเนินการ และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน โดยสามารถแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนได้ตามกำหนด 100% มีระบบการติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการที่ชัดเจน ด้วยการประชุมติดตาม พร้อมเสนอปรับปรุงระบบงานให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในกรณีที่เกิดปัญหาต้องแก้ไขอย่างทันท่วงที จะมีชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่แก้ปัญหาตามความเหมาะสม มีการค้นหาปัญหาหรืออุปสรรคของการให้บริการ และนำไปแก้ไขปรับปรุงบริการให้ดียิ่งขึ้น เช่น การแก้ปัญหาแรงดันไฟฟ้าตก และหม้อแปลงชำรุดในช่วงฤดูร้อน มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น การใช้ Smart Card Reader เพื่อลดความซ้ำซ้อนและข้อผิดพลาดในการกรอกข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า การร่วมมือกับโรงพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง การร่วมมือกับหน่วยงานปกครองในพื้นที่ ในการสำรวจครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เป็นต้น มีการทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงานอย่างน้อยปีละ1ครั้ง โดยแผนสามารถรองรับสถานการณ์โควิด-19 และมุ่งเน้นการนำระบบ e-service มาให้บริการประชาชน มีการวิเคราะห์อัตรากำลังและจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมในการให้บริการในช่วงเวลาพักกลางวันและช่วงเวลาที่มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก 4. ด้านเทคโนโลยี PEA ละหานทรายได้นำเทคโนโลยีการขอติดตั้งมิเตอร์รูปแบบใหม่ ผู้ใช้ไฟไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่สำนักงาน โดยการใช้ Line Official ในการติดต่อผู้ขอใช้ไฟ การพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศด้วยการเก็บข้อมูลแบบดิจิทัล เช่น ระบบบริการลูกค้าอัจฉริยะ มีการปรับปรุงขั้นตอนระยะเวลาค่าธรรมเนียมที่ลดลง โดยการติดตั้งมิเตอร์แรงต่ำขนาดไม่เกิน 30 แอมป์ในเขตเมือง จาก 3 วันทำการเป็น 1 วันทำการ มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการระบบ e-service หรือ PEA Smart Plus มีงานบริการที่เพิ่มเติมจากงานหลัก เช่น การดูแลระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน หรือศาสนสถาน บริการห้องน้ำสาธารณะแก่ประชาชนที่มาออกกำลังกาย ส่งมอบสนามบาสเกตบอล พร้อมมอบเสื้อและลูกบาสเกตบอลให้แก่เยาวชนอำเภอละหานทราย การสนับสนุนสนามกีฬาเยาวชนบ้านทรายฟุตบอลคลับ มอบเสื้อและลูกฟุตบอลให้กับเยาวชนอำเภอละหานทราย มีการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการปรับปรุงการให้บริการ เช่น การใช้โปรแกรม Power BI เพื่อป้องกันไฟดับเป็นต้น มีการยกระดับการให้บริการที่ดีด้วยการให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงผ่านศูนย์ปฏิบัติการระบบไฟฟ้า มีการเชื่อมโยงข้อมูลการให้บริการขอใช้ไฟด้วยระบบ SCS ซึ่งโยงข้อมูลในการแก้ไฟฟ้าขัดข้องด้วยระบบ 1129 PEA Contact Center มีการให้บริการ One Stop Service ที่ศูนย์บริการลูกค้าบริเวณชั้น 1 ของอาคารสำนักงานและรูปแบบออนไลน์ มีการพัฒนาด้วยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยการประเมินความพึงพอใจทุกประเภทงานบริการ ได้มีการสำรวจความพึงพอใจโดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอละหานทราย ประกอบด้วยแบบสอบถามที่เป็นเอกสารและระบบออนไลน์ผ่าน Google Form โดยการสำรวจความพึงพอใจเฉลี่ย 4.37 คิดเป็นร้อยละ 87.37 นอกจากนี้ยังมีการสำรวจความพึงพอใจณจุดให้บริการด้วย Smile Box และการสแกน QR Code รวมถึงการสำรวจความพึงพอใจในการให้บริการที่หน้างานของกลุ่มงานต่างๆมีการลดระยะเวลาในการติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้านอกเขตชุมชน คิดเป็นระยะเวลาที่ลดลงร้อยละ 74.09 เป็นเงินที่ประหยัดได้ประมาณ 623,445 บาทต่อปี มีงานบริการหลักประกอบด้วย งานขอใช้ไฟฟ้า งานชำระค่าไฟฟ้า งานแก้ไขไฟฟ้าขัดข้อง งานรับข้อร้องเรียน โดยทั้ง 4 ส่วนงานมีช่องทางการรับบริการอย่างหลากหลาย ทั้งในส่วนของช่องทางหลักที่สำนักงาน ช่องทางอื่นๆ เช่น PEA Smart Plus e-Service และช่องทางเชิงรุก เช่น Line เจ้าหน้าที่สามารถให้ข้อมูลและตอบข้อร้องเรียนออนไลน์ในระบบตลอด 24 ชั่วโมง ด้วย PEA Contact Center 129 มีระบบการขอรับคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าผ่านเว็บไซต์ cdp.pea.co.th มีระบบการชำระเงินและออกเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ผ่านแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอละหานทราย มีร้อยละของผู้ใช้บริการผ่านระบบออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ 53.11 ของจำนวนผู้ใช้ไฟทั้งหมด PEA ละหานทราย มุ่งมั่นการพัฒนาการให้บริการสู่ความเป็นศูนย์ราชการสะดวกอย่างยั่งยืน